เฮ้ยยอง
เฮ้ยนี่หลวย แกมาก็ดีแล้วฉันมีเรื่องจะบอกแก
แกเป็นมะเร็งขั้นสุดท้ายเหรอ แกกำลังจะตายวันพรุ่งนี้ ฉันรับได้แกเล่ามาเลย
นี่เอา แกจะเอายาดมเลยไหมยาดมอ่ะฉันเตรียมให้แกแล้วเนี่ย
โอ้ยเฮ้ยฉันแค่จะไปเมืองนอกนี่แก ทนเหงาคิดถึงฉันไม่ได้งั้นเลยเหรอ ไอยงไอยงไอยง เอาวะในเมื่อแกตัดสินใจแล้วฉันเคารพในการตัดสินใจของแก แกใช่ฉันเอาใบลาออกเนี่ยไปที่ห้องธุรการให้ใช่ไหมได้
เดี๋ยวไม่ใช่อย่างนั้น เนี่ยมันเป็นจดหมายของแก มันเป็นจดหมายเชิญแกออกจากงาน ดูดิอ่านดูสิ ใจเย็นๆไอ้หลวย ก็แกไม่สนใจงานการเลยนะก็เลยไล่แกออกก็สิ จริงๆไม่ได้โกหก
ตะไคร้นะคะ ก็โยนลงไปไม่ต้องตวง ทำจนชินส่วนมะนาว
ค่ะก็ใส่ลงไปทั้งลูกเลยนะคะ
ค่ะ นี่มะนาวบ้านเธอสิโยนลงไปทั้งลูกอะ
เอาก็เราบ้านเดียวกันไม่ใช่เหรอคะ
ว่ายังมาเถียงอีก
ระเบียบเมย์บอกแล้วว่าเมย์ทำไม่ได้อ่ะ นี่มันรายการอะไรก็ไม่รู้อ่ะเบรกก่อนได้ไหมเนี่ย
พูดใหม่สิ
ขอพักก่อนได้ไหมคะ
คือฉันก็รู้อะนะว่าที่น้าแกให้พวกเราทำเนี่ยมันก็ เป็นอะไรที่ดี เป็นมรดกล้ำค่าทางวัฒนธรรม เป็นทุกสิ่งเป็นทุกอย่าง แต่ว่ายังไม่พร้อมได้ไหมฮะไม่พร้อม โอ๊ย
ฉันน่ะ ก็เบื่อแล้วนะทำอาหารอะไร เนี่ยแกเห็นไหมเนี่ยความสวยของฉันเนี่ยไม่มีแล้วหน้ามันแล้วก็สิวเต็มเลยอะ
เออแล้วตั้งกน้าแกมาอยู่เนี่ยนะฉันก็กลายเป็นคนแต่งตัวนานเป็นชั่วโมงเลยนะเว้ย
ทำไม แกปิ๊งนาฉันเหรอ
ปิ๊งเปิ๊งอะไรล่ะฉันก็มัวแต่สแกนเสื้อผ้าไม่ให้ติดเลสลูกตาน้าแกดิ
นี่ ฉันก็เข้าใจพวกแกนะแต่อย่างน้อยนะฉันกับยายสาวก็ยังโอเคกับน้าฉันอยู่ไง
แม่ สาว สาวก็อึดอัดเหมือนกันน่ะ
เห็นไหมเป็นไง
ล่ะ
แกด้วยเหรอสาว
โอ้ไม่ได้ว่าจะว่าเลยเนาะ
แกแน่ใจนะ ว่าฝ่ายบุคคลเนี่ยเขาจะเห็นภาพที่แกแอบถ่ายฉันอยู่เนี่ย
แน่ใจสิวะ ไม่ต้องกลัวหรอก เรื่องอะไรที่ช่วยกันได้ก็ช่วยกันไปนะขออย่างเดียวอย่าโดนไล่ออกก็พอแล้ว ที่สำคัญมันจะเสียประวัติแกนะนางหลวย นี่ ทำหน้าเหนื่อยๆดิเหนื่อยๆหน่อย ทำหน้าเหนื่อยๆเหมือนเราทำงานหนักอะ เอาหอบด้วย แลบลิ้นหน่อยดิเวลาหอบต้องแลบลิ้น จะมองกล้องทำไมเล่าหันหน้าไปทางนู้นสิไม่ต้องมอง นี่ เดี๋ยว มันไม่สมจริงสมจังเท่าไหร่เลยอะเดี๋ยวก่อนนี่นี่อย่างนี้นี่นี่
ไอ้ยงเอามาฉีดทำไมวะ
มันจะได้เหมือนเราทำงานหนักจริงๆแล้วเหงื่อมันไหลออกมาเยอะๆไง
ไอ้ยง แกฉลาดจังเลยอะ
ฉลาดเฉลยที่ไหนแล้วฉันเคยไปกองถ่ายคุณแพรวฉันก็เลยจำเขามาไง เอาฉีดเยอะๆเอาให้เต้ตัวประกอบแล้วยืนเฉยทำไมแล้วเดินไปเดินมาสิแล้วทำตาเศร้าๆแบบสงสารเขาก็ทำงานหนัก อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละดีดีดี อย่างนี้มันจะเยอะไปเลยมันจะได้ดูเราเหนื่อยๆ
ไอ้ยง แกถอดหัวแล้วลาดมาเลยดีกว่าเอามาฮะ
อุ้ยคิดไม่ถึงเลยอะฉลาดจริงๆเลย อย่างนี้จะได้เหนื่อยเต็มที่ไปเลยนี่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  นี่นะเหนื่อยจนเหงื่อไหลย้อยนี่เลยนี่เลยเอาถูต่อถูต่อถูต่อ นี่แน่
โอ้ยนี่มันอะไรกันเนี่ย ทำไมน้าเบียบยังไม่กลับอีกอ่ะนานแล้วนะ เฮ้ยหรือว่า น้าเบียบเผอิญได้ยินเราคุยกัน คิดสั้นแล้วก็ฆ่าตัวตาย
เฮ้ย
เฮ้ยแต่ว่าเรื่องที่เราคุยกันน่ะใครได้ยินเข้าก็ต้องเสียใจทั้งนั้นนั่นแหละ
นั่น แล้วใครเนี่ยฮะ ใครที่มันเริ่ม รู้ก็รู้อยู่แล้วนะว่าสิ่งที่น้าเบียบเขาสอนพวกเราเขาสั่งพวกเราเขาต้องการพวกเราเป็นมันเป็นแต่เรื่องดีๆทั้งนั้นเลย ควรจะรับเอาไว้ แล้วใครเนี่ยอยากจะรู้ ใครที่มันบ่นบ่นซะจนเป็นเรื่องแบบนี้ฉันอยากรู้ว่าใคร แก ฉัน ใช่ ฉันไปตลาดก่อนกว่า
โอ๊ยจริงหรือเปล่าเขาจะได้ยินจริงหรือเปล่า
อะไร ไม่อะ เฮ้ย อย่างนี้ก็แปลว่า น้าเบียบได้ยินเราคุยกันจริงๆด้วยอะ เฮ้ย
ฮัลโหล
ยายรวยยายรวย
เป็นยังไงอะเป็นยังไงบ้าง
มีข่าวดีมาบอก
เขาไม่ไล่ฉันแล้วใช่ไหม
เปล่าเปล่าหมูที่บ้านฉันอะออกลูกแฝด
ใจด้วยนะ ส่วนเรื่องของฉันอะ แกไม่ต้องมาสนใจยายดีฉันหรอก จะเป็นยังไงก็ช่าง
งอนอีกแล้ว งอนจังเลยนี่ก็ไปสะดุดอะไรแล้วลืมอายุตัวเองหรือเปล่าเนี่ยงอนเป็นเด็กเลยนะเนี่ย
นี่ถึงฉันจะสิ้นหวังเนี่ยแต่ฉันก็ยังตบปากคนได้นะเอาให้เลือดกบปากเลยก็ได้ฮะ
นี่ เดี๋ยวก่อนใจเย็นๆอ่านไปซะก่อนแล้วค่อยตบก็ได้ นี่
จดหมายไล่ออกเหมือนเดิมอ่ะ
เอา นี่ อยู่นี่หยิบซองผิดก็ไม่ได้ โอ้ ซองนี้ นี่
โอ้เขารับฉันทำงานเหมือนเดิมแล้ว ดีใจจังเลย
ดี
เฮ้ยเขายังชมแกนะเว้ย
ว่าไง
แกนิสัยดีถ่ายรูปสวยแล้วก็จิตใจดีชอบช่วยเหลือเพื่อนยามตกยากเฮ้ยจดหมายมันแปลกๆวะ
ไอ้เรื่องนั้นไม่ต้องสนใจหรอกขอให้แกได้กลับมาทำงานน่ะ ก็ดีแล้วที่สำคัญนะแกทำงานให้เต็มที่อย่าเกเรอีกแล้วกันล่ะ
ไอ้ยองขอบใจแกมากเลยอ่ะแกทำให้ฉันไม่ต้องเสียประวัติการทำงานอ่ะ เฮ้ยนี่จดหมายยังบอกต่ออีกนะเว้ยว่าให้แกพาฉันไปเลี้ยงข้าวฉลองงานเก่า
นี่อย่ามั่วอย่ามั่วอย่ามาอำกันเลยจดหมายไม่ได้เขียนอย่างนั้นเลยฉันรู้ฉันจ้างเขาพิมพ์เองฉันรู้
ที่ไหนอ่ะแพงป่ะ
เฮ้ยไม่แพงหรอกแต่ว่าแกจะจ้างเขาพิมพ์อะไรอ่ะ
ว่าไงนะไม้ นะเบียบ
น้าเบียบทำไม เป็นไรอ่ะ
จริงเหรอ โอเคโอเค thank you thank you
อะไร เรื่องมาใช่ไหมเดียว
ก็คือว่าน้องไม้บอกว่าที่นเบียบมาเมืองไทยเนี่ยไม่ได้ตั้งใจมาถ่าย VCD อย่างเดียว แต่ว่านเบียบเนี่ยไม่สบายแล้วก็ไม่สบายมานานแล้วด้วย แล้วที่มาเมืองไทยเนี่ยเพื่อจะมาหาทายาทเพื่อจะให้มรดกสูตรอาหารเก่าแก่ 200 ปี
เฮ้ย 200 ปีเฮ้ย นั่นก็คือแก เป็นหลานสาวคนเดียวของน้าเบียบ
ใช่ แล้วตอนนี้ ฉันทำลายความฝันของน้าเบียบไปเรียบร้อยแล้ว แล้วฉัน ก็ไม่เคยฟังแกแม้แต่คำเดียวเลยอะ เฮ้ย ฉันจะทำยังไงอะ
ไปคุยเดี๋ยว
ระเบียบว่า
เดี๋ยวง้อได้ไหมง้อ
เราต้องคิดหาทางต้องคิด
แกอาจจะสิ้นลมไปแล้วก็ได้นะ
เฮ้ยบ้าไอ้น้อง
แค่ไม่เห็นของเหรอ ไอ้คนไม่คิดจะไปปามาแล้ว
ใจเย็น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 โอ้ยจริงๆแล้วฉันไม่อยากให้แกไปเมืองนอกมันไม่เหมือนบ้านเรานะและอีกอย่างหนึ่งแกก็เป็นผู้หญิง
บอบบางน่าเป็นห่วงเป็นใย
ไม่ใช่ผู้หญิงแก่ๆไงกลัวจะไปเป็นภาระบ้านเมืองเขาสิ
ไอ้ยักษ์
เจ้าโอ้ย เดี๋ยวแม่ฉันอยากให้เมืองไทยนะ มันทรุดลงเพราะมีแกนี่แหละ
ไอ้ยักษ์ไอ้ปากบังไอ้
โอ้ยใจเย็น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 เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมแกไปสักคนหนึ่งอะแล้วใครจะมาด่าฉันฉันก็เหงาแย่เลยสิอย่าไปเลยนะรวย นะ
ก็จริงของแกอะ เอาเข้าจริงๆนะ ฉันก็รักอาชีพแม่บ้านของฉันว่ะ ขอบใจมากนะ ฉันดีใจมากเลยที่ฉันมีแกเป็นเพื่อนสนิท
ฉันก็เหมือนกัน ดาการดา
ไข่ห้อย
ไข่ย้อย ดูภาคไหนมาเนี่ย
อาหารไทยจะไปยากอะไร มีอะไรก็ใส่ลงไป แต่ที่สำคัญต้องใส่ใจ อาหารอะไร ลองใส่ความรักลงไปเป็นอร่อย
ครับ
เป็นยังไงบ้างคะ เมลโอเคไหมคะ
ก็ทำเท่าที่หนูทำได้เถอะนะ
เลิศมากๆเลิศมากๆเลยคุณนานะคะดูแล้วเนี่ยคุณเมย์ได้ทุกอย่างจากคุณนาทั้งความคล่องความเก่งเอาไปเลย10 เต็ม 10 wonderful ค่ะ
เนี่ยคุณน้านะไม่ได้สอนอะไรเมย์เขาเลยนะคุณเข้าใจผิดหรือเปล่า
อ๋อ
คุณน้า แต่ที่สุดเลยที่สุดของที่สุดเลยคุณน้าคะสวัสดีค่ะคุณน้าคะ
คนค่ะ
คุณน้าคะขอโทษทีค่ะไม่ทราบว่าวันนี้คุณน้าจะสอนพวกเราทำอาหารอะไรคะเพราะว่าตอนนี้หนูพร้อมแล้วค่ะ
เราก็
นี่ผีอะไรสิงพวกเธอกันเนี่ย น้าไม่ได้โกรธอะไรพวกเธอเลยนะไม่ต้องทำถึงขนาดนี้ก็ได้
แต่ว่าพวกเราพร้อมที่จะให้น้าสอนวิชาหมดเลยค่ะทุกวิชาเลยค่ะ
แต่น้าไม่พร้อมนะ
นะคะ
สิ่งที่น้าตั้งใจจะทำเนี่ย น้ารู้นะ ว่ามันอาจจะหนักไปสำหรับหนู มันเป็นตำรับอาหารที่ยาวติดอันดับโลกถึงแม้ว่าหนูทำได้ มันก็หมายความว่าหนูจะต้องดูแลโรงเรียนสอนทำอาหาร อีก50 สาขาทั่วโลก ซึ่งมันหนักเกินไป น้ารู้จักหลานของน้าดี เธอทำไม่ไหวหรอก พักสัก5 นาทีแล้วกันนะ
50 สาขา
แล้วไม่ได้สักหนึ่งสาขาเลย